คุณนัทแซ่ผู้ควงคุณอังคณาพงพันธ์ CEO แบรนด์ D-Nie แถลงข่าวกับสื่อมวลชนหลังมีคนเข้าใจผิดคิดว่ายังอยู่แบรนด์เดิม พร้อมพูดชัดได้แยกตัวออกมา ประกาศจุดยืนสร้างแบรนด์น้องใหม่ไฟแรง D-Nie อาหารเสริมกลูตาคอลลาเจนไฟเบอร์เจลลี่ กาแฟลดน้ำหนัก ลุยการตลาดจัดเต็ม พร้อมเข้ารับรางวัล Brand Top Award 2023 ซึ่งทั้งสองตั้งปณิธานหัวใจในการทำธุรกิจคือ ความจริงใจ ซื่อตรง เน้นคุณภาพสินค้า และมาตรฐานการผลิต ถึงแม้จะเปิดตัวมาได้ไม่นาน แต่ก็ได้รับการตอบรับจากผู้ใช้จริงอย่างมากมายค่ะ
นัทแซ่ผู้หรือยุ้ย CEO D-Nie ค่ะ
อูด CEO D-Nie ค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆเนาะที่ได้มางานรับรางวัลในครั้งนี้นะคะ แต่นอกจากความภูมิใจที่เราได้มาในวันนี้แล้วความภูมิใจที่มากกว่านะก็คือการได้ผลิตสินค้าดีๆนะให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเรารัก หรือว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ประโยชน์ต่อสุขภาพของเขาเนี่ยให้เขาได้บริโภคนะ ก็ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นที่มาในวันนี้ก็จะเป็นตัวคอลลาเจนนะ เราก็มาก่อตั้งได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะสำหรับแบรนด์ D-Nie ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่หลาย ๆ คนอาจจะแบบ ก็ยังมีหลาย ๆ คนที่ยังคิดว่าตัวเราเนี่ยเรายังอยู่ที่เดิม แต่วันนี้คือเรามาสร้างแบรนด์เองแล้วก็อยากจะแบบ ขอให้หลาย ๆ คนทราบถึงและก็ เปิดใจสำหรับสินค้าใหม่ของแบรนด์ D-Nie ด้วยนะคะสำหรับการตลาดของเรานะก็จริงๆอ่ะแบรนด์ D-Nie อ่ะก็คืออย่างตัวยุ้ยอ่ะเป็นคนชอบในเรื่องของการดูแลตัวแทนอยู่แล้วนะคะและก็การตลาดของเราก็จะมีบ้าง ที่อาจจะแบบมุ่งเน้นในเรื่องของการทำให้สินค้าเนี่ยรู้จักในโซเชียลให้มากขึ้น การสร้าง awareness ของแบรนด์การสร้างการรับรู้ให้มากขึ้นก็เพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้จดจำทั้งตัวเราทั้งตัวสินค้า และต่อไปมันก็จะได้สร้างยอดขายให้กับแบรนด์ของเราให้กับตัวแทนของเราตัวแทนของเราก็จะได้มีรายได้ที่มากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ การตอบรับถือว่าภูมิใจในระดับหนึ่งดีกว่า เพราะว่าอย่างตัวยุ้ยเนี่ยเริ่มต้นการขายแบรนด์ออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดปีนี้ก็ประมาณ 8-9 ปีแล้วร่วม 9 ปีแล้ว ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเรามาทำออนไลน์ตั้งแต่ตอนแรก ๆ ตอนนู้นก่อนจะมีคนรู้จักเรานะ คือใช้เวลา 3-4 ปีกว่าจะแบบ success ในวันนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีดีกว่าที่ได้ดูแลตัวแทน และได้นำสิ่งดีๆ สินค้าดีๆ ให้กับ ลูกค้า มาเพื่อให้เขาเนี่ย เห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลง ตัวเราเนี่ยสามารถไปแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าของเราได้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราดีใจในตรงนั้นนะอย่างการตลาดปีหน้าก็นำสื่อหรือว่าประชาสัมพันธ์แบรนด์โปรโมทแบรนด์ในการใช้อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนดังหรืออาจจะมีดาราหรืออาจจะออกทีวีรายการอย่างนี้นะคะแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ engagement เพิ่ม กับการมีส่วนร่วมกับลูกค้าซึ่งจะทำให้เราเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นที่เราจะแบบมุ่งเน้นก็คือการที่เราถึงตัวลูกค้าจริงๆคนที่กินจริงทานจริงใช้จริงมันจะเป็นอะไรที่ดูเรียวและดูเป็นจริง เพราะว่าในยุคสมัยนี้เนาะ คนเรา คนที่เป็นลูกค้าคนที่เขาบริโภคสินค้าอยู่หรือว่าอะไรเงี้ย เขาสัมผัสได้เขารู้ว่าใครทานจริงหรือว่าไม่ทานจริงหรือว่าเราจ้างเขาหรือว่าอะไรเงี้ย และอย่างในและก็อาจจะเพิ่มไปในการที่ เรามีกิจกรรมดีๆให้กับลูกค้าของเราการจัดโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดใจลูกค้าเพื่อทำให้เขารู้จักและตอบรับของเราแบบว่า ในอนาคตวันข้างหน้า ลูกค้าของเราก็จะเป็นลูกค้าที่ loyalty กับแบรนด์ของเราอะแต่ก่อนเนี่ยก็คือเริ่มต้นมาจากเจลลี่ไฟเบอร์ตามมาด้วยกาแฟ และวันนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่จะเป็นตัวคอลลาเจนแล้วก็กลูต้าสำหรับการตอบรับของคอลลาเจนแล้วก็ตัวกลูต้านะเป็นการตอบรับที่ดีมากเลยนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยแต่ก่อนเนาะตอนที่เขาเริ่มมาซื้อมาสั่งนะก็คือ1แถม1แต่เดี๋ยวนี้คือเขากลับมาสั่งซื้อเนี่ยคือ3แถม3 5แถม5คือเรารู้สึกว่า feedback อะมันกลับมาโดยที่เขาทานจริงจนมันเกิดผลอย่างตัวคอลลาเจนนะ คือเอาจริงๆด้วยราคา1แถม1 450 บาท ถ้าเกิดและด้วยสรรพคุณ คอลลาเจนเนี่ยคือมี3ตัวนะมีไตรเปปไทด์ HACP ซึ่งมันจะแตกต่างจาก ตัวไตรเปปไทด์ธรรมดา มีไดเปปไทด์มีคอลลาเจนไดเปปไทด์และคอลลาเจน type 2นะซึ่งปกติแล้วหลายๆแบรนด์ไม่ค่อยจะใส่ type 2กันนะเพราะว่าถ้าเกิดใส่อ่ะก็มีแต่ราคามันจะสูงมากแต่เราก็ถือว่า เราเป็นแบรนด์น้องใหม่อยากเปิดตลาดอยากให้ลูกค้าผู้บริโภคเขา ได้จับต้องสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ทานไปแล้วก็จะเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงประทับใจแน่นอนแล้วก็ มันสามารถไปแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้เนาะเรารู้สึกว่ามันแบบมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ดีใจอะก็ใครที่แบบว่าสนใจนะที่จะสั่งซื้อก็ add ไลน์ @dini_official หรือสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทุกคนของแบรนด์ดีนี่ได้เลยค่ะเปิดรับค่ะจริงๆอ่ะแบรนด์ยุ้ยเนี่ย เปิดรับสำหรับคนที่ไม่มีทุนนะแค่ แค่สมัคร 99 บาทเท่านั้นสามารถเป็นตัวแทนได้ ไม่ต้องชน rate ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องรักษายอดนะ และก็ที่สำคัญแบรนด์ของเราไม่มีเรื่องการตัดราคา เพราะว่า เราจริงจังกับตรงนี้มาก ๆ เลยนะ เพราะว่าอย่างตัวแทนหลาย ๆ คนนะเขาเข้ามาเขาเข้ามาด้วยความหวัง เขาเข้ามาด้วยความแบบไว้ใจ เชื่อใจ เชื่อถือเรา เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด นำหน้าธุรกิจด้วยความ จริงใจต่อลูกค้า ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค ซื่อสัตย์กับคนอื่น แล้วในธุรกิจนี้ของเรามันจะไปได้ไกลแล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงอะ